ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุก
ค่ะ
SMS นะครับที่ส่งกันเข้ามาขอบพระคุณจากใจจริงเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะนำเบอร์ที่จับรางวัลนะคะมาให้ตรวจทานกันเพราะว่าหลายๆท่านยังไม่ทราบว่าตัวเองได้รางวัลหรือเปล่า
นะฮะ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับนะฮะหลายวันแล้วรออยู่เอ๊ะเบอร์ฉันยังไม่ขึ้นเลย
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ครับแล้วก็พรุ่งนี้อาจารย์สมานทองสามก็จะมาพูดเรื่องตำหนิชี้ชัดหรือมาแนะนำตัวกันก่อนพูดคุยกันก่อนหรือว่าอาจจะคุยสายสดกันเลยก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราลองดูรูปแบบกันดูนะฮะ
เตรียมตัวนะคะสำหรับแฟนคลับของอาจารย์สมานหรือว่าท่านที่นิยมชอบเขาเรียกว่าสะสมพระเครื่องพระบูชาเก่า
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะคะก็สามารถดูรายละเอียดได้เพราะว่าอาจารย์สมานของสามก็จะเล่าไม่ว่าจะเป็นตำหนิชี้ชัดนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ของพระเครื่องต่างๆหรือว่าจะเป็นประวัติของพระเก่านะคะเพราะว่าอาจารย์สมานก็จะให้ความรู้ในด้านต่างๆค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับก็ ในการเขาเรียก ท่านอยู่ในวงการนี้มากว่า40ปีอาจารย์สมานทองสามนานถือว่านานมากแล้วก็ศึกษาพระเครื่องพระบูชามาเยอะนะครับเก่งที่สุดก็คือเรื่องสมเด็จ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาหลวงพ่อปานคือเก่งทุกอย่าง
ใช่ค่ะค่ะ
นะฮะท่านศึกษามาเรื่อยนะครับคือเซียนบางท่านเนี่ยอาจจะเก่งเป็นสายเดียวแต่อาจารย์สมานทองสามเนี่ยพอเก่งชุดนี้เสร็จ
ใช่ค่ะ คือศึกษาจนชำนาญแล้ว
มาเริ่ม ท่องแท้แล้วก็เปลี่ยนมาอีกรุ่นหนึ่งเปลี่ยนมา
ค่ะ ก็ดูอีกพิมพ์หนึ่งหรือว่าอีกรูปแบบหนึ่งของพระซึ่งพระเครื่องเนี่ยโหอย่างพี่ที่บอกคุณผู้ชมมีเยอะมากทั้ง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ มันเยอะมาก
พระผงทั้งเหรียญทั้งรูปหล่อเนื้อโลหะอะไรโอ้โหเยอะแยะมากมาย
ครับ คือทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วต้องมีของจริงไว้ดูด้วยนะฮะ
ค่ะ
อย่างหลายๆท่านเนี่ยดูของจริงเนี่ยพอดูเนี่ยสมเด็จอ๋อองค์นี้ดูแท้ดูอะไรเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
ดัน ให้เขาบูชาไปแล้ว
ค่ะไม่มีตัวอย่างไว้ให้ดูแล้ว
นะครับ ไม่มีตัวอย่างมาพอนานเข้าเราไม่ได้ดูพอมาดูใหม่มันคลับคล้ายคลับคายมันแท้หรือไม่แท้นะฮะดูแท้แต่พอเจอเวอร์ชั่นใหม่ก็โดนเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนที่ทำลอกเลียนแบบนะคะก็พยายามทำให้ใกล้เคียงและเหมือนของจริงมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านไหนที่เพิ่งเริ่มจะศึกษาพระเครื่องนะคะเช่าวัตถุมงคลไปในรายการอย่างที่บอกไปว่าหัดดูก่อนเลยคุณผู้ชมบางทีเราอาจจะไม่มีพระเก่าอยู่ที่บ้าน
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับ ใช่ครับ
นะคะไม่รู้แท้หรือเก๊ยังไงดูพระใหม่นี่ละนะคะดูเอาเหรียญเนี่ยที่คุณผู้ชมเช่าบูชาจากรายการไปนำไปส่องหาตำหนิชี้ชัดของตัวท่านเองนะคะทีนี้ก็เป็นการเริ่มศึกษา
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
พระเครื่อง
เราต้องหาตำหนิก่อนแต่หาตำหนิในใจของเรานะเพราะเหรียญเนี่ยจะมีตำหนิให้เรารู้พอเราเห็นปุ๊บอ๋อตำหนิอยู่ตรงนี้นะเวลาเราไปดูพระรุ่นเหรียญรุ่นเนี้ยพอดูพอรุ่นพอเราหยิบมาดู
ในขั้นต้น ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อไม่ใช่แล้วเพราะบล็อกเดียวกันเนี่ยตำหนิต้องที่เดียวกัน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ทุกอย่างต้องที่เดียวกันหมดนะฮะเพราะปั๊มมา 5,000 เหรียญก็ที่ตำหนิจะอยู่ที่เดียวกันนะครับตัวตัดก็ต้องอยู่ที่เดียวกันนะฮะดังนั้นคุณผู้ชมต้องหาตำหนิให้ได้ก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะหรือว่าท่านที่ชอบเขาเรียกว่าสะสมพระเก่า
นะครับ ครับ
นะคะแล้วก็อาจจะรู้ในบางพิมพ์แต่ว่ายังไม่ได้ชัดเจนคุณผู้ชมตั้งใจไว้ก่อนเลยหนึ่งพิมพ์อาจจะชอบมากพระสมเด็จเป็นพระในใจ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ฮะ
ศึกษาพิมพ์เดียวก่อนเลยเอาให้เก่งเอาให้เขาเรียกว่าคล่อง
ครับ แต่สมเด็จถ้า เอาจริงๆแล้วยากนะฮะเพราะยากมากหนึ่งพิมพ์หลายพิมพ์
ค่ะ แล้วหาของแท้ก็
หาของแท้ดูยาก
ดูค่อนข้างยาก
นะฮะดังนั้นก็ผมขอแนะนำเป็นต้นๆอย่างหลวงปู่ทิมพอหาได้หลวงปู่โต๊ะคุณผู้ชมพอหาได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ลองศึกษาก่อน
ใช่ครับ
ตั้งไว้องค์เดียวก่อนเพราะว่าถ้าหลายองค์เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเริ่มสับสนแล้ว
นะฮะ ครับผม ครับ
อย่างสายอีสานก็หลวงปู่ชาก็ได้หลวงปู่คำบุ
ครับเล่นพระให้ถูกทางก่อน
ค่ะ
เล่นทางนี้ไปก่อนดูเหรียญรุ่นนี้หลวงปู่โต๊ะเราเล่นหลวงปู่โต๊ะไปก่อนนะฮะ
ค่ะ
เล่นจนถ่องแท้เราพอเล่นพอรู้แล้วค่อยๆเปลี่ยน
ค่ะค่อยๆขยับสะสมความรู้เพิ่มเติม
ขยับมา นะครับแต่หลวงปู่โต๊ะเราก็ยังเล่นอยู่
ใช่ค่ะ
นะฮะเรามาเล่นอีกรุ่นหนึ่งขยับขยับไม่ใช่ว่า
ค่ะ ทีเดียวทั้งหมดเดี๋ยวจะงง
ศาสตร์ หน้าลายมันหมดเลยฮะหน้าลายตาก็ลายนะฮะตาก็ลายเงินก็หมดนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่อยๆค่อยๆศึกษาแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆนะคะเป็น
ครับผม ใช่ครับเพราะพระเก๊นี่บาทเดียวก็แพงนะฮะผมเคยพูดอยู่เรื่อยๆนะฮะเพราะเงินเราแท้นะครับการเช่าวัตถุมงคลหรือจะเช่ามาบูชาเนี่ยนะถามเซียนก็เลยว่า
ใช่ค่ะ
คุณรับประกันนะ
ค่ะ
เหรียญนี้รับประกันนะ
ค่ะ
ฮะถ้าเก๊เนี่ยเราขอคืนนะเพราะเงินเราแท้
ค่ะ
ใช้หนี้ได้ตามกฎหมายพระของคุณก็ต้องแท้
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยฮะถ้าซื้อมาเนี่ยเช่ามาแล้วเป็นพระเก๊เนี่ยฮะเก็บไว้อีก20 ปีมันก็ไม่มีคุณค่าอะไรเพราะว่าเป็นพระเก๊บาทเดียวก็แพง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับผมนะฮะ
ค่ะนะคะก็เพราะว่าดูรายการตามเซียนส่องพระเราเนี่ยจะต้องได้รับความรู้เพิ่มเติมด้วย
ใช่ครับทีนี้มาพูดถึง
นะคะนอกจากนั้นก็ได้ร่วมบุญกันด้วย
ครับผม
นะคะอย่างเหรียญฮกลกซิ่วของหลวงปู่บุญนะคะโอ้โหตอนนี้ฮือฮามาก
ครับผม ครับ
นะคะได้รับ
วัตถุประสงค์ขออภัยครับวัตถุประสงค์นี่ก็มาสร้าง
ค่ะ กำแพงแก้วรอบโบสถ์
กำแพงแก้ว ครับผม
นะคะเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ได้รับความฮือฮานะคะอย่างที่บอกไปว่าทำไมนะคะเพราะว่าเหรียญเนี่ยมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดด้วยอักษรภาษาจีนด้านหลัง
ใช่ครับ ฮะ ครับผม
นะถือเป็นเอกลักษณ์แล้วก็รูปแบบใหม่ของวงการเลยทีเดียว
ใช่ครับ ฮะ
นะคะเพราะว่าอย่างหลายๆท่านเนี่ยคือในจริงๆในอย่างยี่หวาก็คือเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะคะในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ค่อนข้างเยอะแต่บางท่านที่เป็นคนไทยแท้
ใช่ครับ
ก็เขาเรียกว่าเริ่มศึกษาเกี่ยวกับอักขระหรืออักษรจีน
ใช่ครับ
นะคะเพราะว่า คนจีนเนี่ยใช่ค่ะ
เขามีศาสตร์ฮะเขาอักษรแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีศาสตร์นะฮะเขาเรียกว่า
เขาจะมีความหมายแล้วก็เป็นสิริมงคลนะคะเรียกได้ว่าเพื่อไปเสริมสิริมงคลของตัวท่านเองนะคะไม่ว่าจะไว้ที่บ้านหรือว่าคล้องหรืออาราธนาพกพาติดตัว
ความหมายเขา ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ นะครับคุณยี่หวาสังเกตไหมเวลาเราไปปอเต็กตึงไปวัดหัวลำโพงไปหลายๆที่เนี่ยที่มีไปซื้อโลงศพก็ดีอะไรก็ดี
ค่ะ ค่ะ
เขาจะมียันฮูให้เรา
ใช่ค่ะ
นะยันอะไรติดตัวได้คือสำหรับคนที่ โชคไม่ดีดวงไม่ดีพกยันฮูเนี่ยจะปกป้องป้องกันสิ่งที่เลวร้ายเข้ามาหาเรา
ใช่ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นพูดผีปีศาจก็แล้วแต่นะฮะ
พื้นฐาน ใช่คือพื้นฐานอยู่กับคนจีนอยู่แล้วก็เลยจะค่อนข้างทางศาสตร์จีนเนี่ยจะค่อนข้างเป็นที่เชื่อถือ
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปเลยว่าอักษรจีนทั้ง3ตัวนี้ความหมายของเหรียญนะคะ หาคำใดเปรียบเทียบไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นคำสั้นๆฮกลกซิ่ว
ครับผม
นะคะเป็นแค่3คำเท่านั้นแต่ความหมายเนี่ยครอบคลุมแบบแทบจะครบหมดเลยคือคำจีนเวลาอวยพรอย่างไม่ว่าจะเป็นปีใหม่ตรุษจีนอย่างเงี้ยอวยพรก็จะยาวแต่ความหมายเนี่ยไม่เท่าคำว่าฮกลกซิ่วนะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
อาจจะซินเจียยูอีอะไรพวกเนี้ยที่ยาวๆทั้งหลายแหล่ความหมายไม่เท่านี้
ครับ คือ ท่านใดที่เช่าไปแล้วนะเหรียญรุ่นนี้ถ้าได้รับเหรียญแล้วนะฮะปลุกเสกแล้วรับเหรียญแล้วนะ
ค่ะ
ผมอยากให้คุณผู้ชมลองมาแขวนดู
ใช่ค่ะ
แล้วลองดูนะชีวิตประจำวันดีขึ้นไหมอะไรขึ้นไหมนะฮะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
หลังเหรียญเนี่ยเป็นมงคลอยู่แล้วนะฮะฮกลกซิ่วนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะต่อแล้วคุณยิวา
ค่ะก็คือว่าอย่างที่บอกไปว่าด้วยความหมายของอักษรจีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะคะเขียนเป็นภาษาไทยชัดเจนฮกลกซิ่วอ่านง่ายนะคะด้านหลังเป็นอักษรจีนตัวนูนสวยงามนะคะเอกลักษณ์อย่างที่บอกไปเลยว่าด้วยตัวเหรียญของเขาเนี่ยความหมายเป็นมงคลเนี่ยเหมือนคุณผู้ชมเวลาพกอะไรที่เป็น เสริมความสิริมงคลนะคะก็ทำให้เหมือนกับเวลาใช้ชีวิตเนี่ยชีวิตประจำวันหรือว่าจะเป็นเรื่องการเรื่องงานเนี่ยก็เสริมสิริมงคลอยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับ
แล้วยิ่งด้านหน้าเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่บุญนะคะแล้วท่านทำการปลุกเสกเหรียญเพื่อความเข้มขลังเพื่อสร้างพุทธคุณขึ้นมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเหรียญรุ่นนี้เลยเราอยากจะแนะนำมากเพราะว่าเนื่องจากรูปแบบเหรียญเนี่ยเป็นสิริมงคลแล้วแล้วท่านยังได้ทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลเนี่ยยิ่งเสริมวัตถุมงคลให้มีคุณค่าอยู่แล้ว
ครับผม ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้น ก็เลยอยากจะแนะนำคุณผู้ชมเลยเป็นเหรียญฮกลกซิ่วรุ่นนี้นะคะจะมีพิธีปลุกเสกเนี่ยวันที่10กันยานะคะเราเปิดจองทำไมรีบเปิดจองจังเลยนะคะพี่กบเพราะว่า1ที่อุบลเนี่ยฮือฮามาก
ใช่ครับ ครับ
2ศูนย์กรุงเทพนะคะกำลังเริ่มประชาสัมพันธ์และมีการเปิดจองเพราะฉะนั้นยอดโควต้าบางตัวบางรายการนะคะต้องรีบเปิดจองอาจจะหมดก่อนนะคะอย่างเนื้อทองคำบูชาอยู่ที่
ใช่ครับ หมด
60,000 บาท
ครับผม
นะคะแล้วก็จะมีเนื้อทองแดงเนี่ยยี่หว่าแนะนำก่อนเลยเหรียญละ100 บาทเท่านั้น
ครับผม
เพราะว่าเนื้อทองแดงเนี่ยมีโอกาสหมดเป็นอย่างสูงทั้งที่จัดสร้าง 3,000 เหรียญ
ใช่ครับ
นะคะเพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยเช่าบูชา100 เหรียญคือ1 ลังนะคะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วทองแดงนะคุณยี่หวาวอลลุ่ม 3,000 เนี่ยไม่ถือว่าเยอะ
ถือว่าน้อยมาก
ถือว่าน้อยเพราะว่าวอลลุ่มเนี่ยส่วนมากเนี่ยทองแดงเขาจะสร้างที่ 30,000
5,000 อ๋อ
20,000 30,000ฮะวัดใหญ่ๆเนี่ยจะสร้าง4-5
ค่ะ
หมื่น
อืม
ครับ 3,000เนี่ยถือว่าน้อย
ค่ะอ๋อใช่เพราะว่าถ้าเทียบจริงๆแล้วก็
ถือว่าน้อยครับ
ในจังหวัดก็น่าจะหมดแล้วมั้งคะ
ใช่ครับ
นะใช่ไหมก็คือว่าอย่างอันเนี้ยที่บอกไปว่ามีเปิดจองศูนย์ที่กรุงเทพด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อทองแดงเนี่ยมีโอกาสหมดเป็นอย่างสูงแล้วก็ รายการเราเนี่ย ย้ำอยู่แล้วว่าวัตถุมงคลในรายการเนี่ยยี่หวาอยากให้แฟนๆรายการที่เป็นบริษัทห้างร้านหรือว่า จะมีงานมงคล
ครับ
แนะนำให้นำวัตถุมงคลไปเป็นของชำร่วยนะคะคุณผู้ชมทุกวันนี้นะคะของวัตถุมงคลเนี่ย ถือว่าเป็นของชำร่วยได้เลยเพราะว่าคุณผู้ชมของชำร่วยเนี่ยคุณผู้ชมไปซื้อหาหรือว่าไปเดินอาสำเพ็ง มูลค่าก็แพงอยู่นะ
ครับ
คะแต่ว่าอันเนี้ยให้เป็นของชำร่วยเนี่ยมีคุณค่านะคะแล้วก็เสริมสิริมงคลด้วย
ครับ เป็นมงคลด้วยนะครับนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็แถมยังจะได้ร่วมบุญกับทางวัดด้วย
ใช่ครับ
นะคะ 0876864999 ค่ะต้องรีบโทรมาสั่งจองแล้วค่ะ
ครับ ครับก็ฝากไว้เลยนะครับหลวงปู่บุญวัดบ้านบักมี่นะครับอายุ
ค่ะ
97 ปีแล้วนะครับอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้เวลาหมดเวลาอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมพบกับเราได้นะฮะใหม่ในเวลาเดียวกันนี้นะครับผมสุวัสดิ์บุญรอดกบจตุคามครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะยี่หวาวารุณีอุไรรุตค่ะ
ครับโชคดีนะครับมีเงินใช้นอนหลับฝันดีนะครับร่ำรวยทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตามเซียนส่องพระ